สวัสดีครับหลายหลายท่านมีปัญหาเรื่อง <coughs> การใช้งาน ระยะทางไกลนะฮะ แบตเตอรี่อาจจะไม่พอเกินสองชั่วโมงไปมันอาจจะหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าใช้ในรถยนต์เนี่ยเรามี option ก็คือ in car in car charger นะฮะ ตัวนี้มันจะไม่เหมือนแบบ เสียบ ที่จุดบุหรี่ธรรมดาแล้วก็ใช้ เอ่อ ยู เอส บี ต่อคือปกติเนี่ย ตัวที่ที่จุดบุหรี่กับสาย ยู เอส บี เนี่ยทางเรามีมีแถมให้อยู่แล้วท่านสามารถใช้ต่อได้โดยตรงแต่ทำไมเราต้องถึงถึงต้องใช้ สายพิเศษขนาดนี้นะฮะเพราะมันมีระบบแยก ไมโครโฟนอยู่ข้างนอกด้วยฮะมันสุดยอด ตัวนี้เราทำให้เราสามารถแบบแยกจุดที่เราต้องการจะไป อัดเสียงบันทึกเสียงอย่างเช่นว่าคนขับเนี่ยต้องการบรรยายไปด้วยเราก็สามารถต่อไมโครโฟนนอกได้ที่จุดนี้นะฮะ มาดูวิธีการติดตั้งนะครับเราจะเห็นปลั๊กต่างๆที่มีอยู่นะฮะ ปลั๊กเหล่านี้เนี่ยก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างเล็กกับ ยู เอส บี เล็กนะฮะ เราก็ลองเทียบดู เขาทำมาพอดี ก็ให้ทำการ เสียบเข้าไป นะฮะค่อยๆใส่ไป กดกดด้านหลังก่อนนะฮะเพราะว่าตัวเรือนเนี่ยมันแยกกัน <coughs> ชุดนี้ถ้าหากว่าใส่แล้วเนี่ยจะไม่เหมือน ยู เอส บี ทั่วๆไปคือมันยังกันน้ำมันสามารถอยู่อยู่นอกตัวรถได้ complete เลยนะฮะกันน้ำจริงๆเลยฮะ แต่ดำน้ำไม่ได้นะฮะ เป็นโปรเทคเฉยๆก็คือฝนตกเปียกโคลนเปียกอะไรไม่มีปัญหาทำน่าใช้งานมาก นะฮะ สายยาวทีเดียว สงสัยก็ดูในเว็บได้นะครับ วีวีช็อป ดอท คอม ขอบคุณครับ